สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเข้าสู่ ช่วงสุ่ม skin นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นะครับอ่ะสำหรับ skin ที่ผมจะมาสุ่มในเดือน กุมภาพันธ์ในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีสาม skin นะครับอ่า skin แรกที่ผมจะมาสุ่มนะครับ ก็ จะเป็นตู้นี้ก่อนเลย อ่าเป็นเจ้าลัทธิมารดำกับ ขนมปังคอมบานนะครับ ก็จะมีสองตัวเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดาร์คฟงดูนะครับ ก็รวมแล้วสาม skin แต่จริงๆใน patch นี้เนี่ยเหมือนจะมี skin ใหม่สี่ skin เนาะซึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า รถมะเดื่อ แต่พอดีผมจะขอเลือกแค่สองตู้เท่านั้นเนาะนะครับอ่าก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับ ก็ทั้งหมดสองตู้นะครับอ่าผมก็เก็บลูกบาศก์มาได้ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นเก้าพัน จริงๆก็เหลือตั้งแต่เหลือมาจาก patch ที่แล้วเนาะบางส่วน เพราะว่า สุ่ม skin เดือนมกราคมเนี่ยอ่าผมไม่ได้ใช้ลูกบาศก์หมดนะผมก็เลยเหลือบางส่วนเนี่ยเอาไว้มาสุ่มในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่าสำหรับในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมมียุอ่าผมมีลูกบาศก์อยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมจะใช้ให้หมดไปเลยนะครับ ก็สุ่มจนกว่าจะหมดเนาะนะครับ อ่ะ ผมมีอยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เท่าที่ผมลองคำนวณเนี่ย ผมก็ลองเอา หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นจำนวนลูกบาศก์เนาะที่ต้องใช้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ผมก็ลองคูณจำนวนครั้งไปเรื่อยๆครับ จนมาจบที่ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ สิบห้า นะครับ ก็คือคูณจำนวนครั้งเนาะ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ สิบห้า ก็จะเท่ากับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นก็จะใช้ลูกบาศก์ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ซึ่งก็จะสุ่มได้ สิบห้า ครั้งเนาะ เพราะว่าถ้าผมลองเอาไปคูณ สิบหก เนี่ย สักครู่นะ ถ้าลองเอาไปคูณ สิบหก อ้าว แป๊บนึงนะฮะ <laughs> ก็จะเป็น สามหมื่นสี่ร้อย ซึ่งลูกบาศก์ไม่พอ เพราะว่าผมมีอยู่ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ถ้าสุ่ม สิบหก ครั้งเนี่ยจะใช้ลูกบาศก์ สามหมื่นสี่ร้อย เพราะฉะนั้น อ่า จะสุ่มได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง แต่ ยังไม่นับตั๋วสุ่มฟรีนะ ซึ่งผมยังไม่ได้แลกจากศูนย์อัญมณีนะครับ ก็ถ้ารวมตั๋วสุ่มฟรีไปอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นใน อ่า ในคลิปนี้นะครับ จะสุ่มได้ทั้งหมด สิบหก ครั้งนะครับ ก็คือลูกบาศก์ใส่ลุง สิบห้า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นตั๋วสุ่มฟรี ก็รวมเป็น สิบหก นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแลกเลย อ่ะ ผมแลกมาแล้วนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า skin ที่ผมอยากได้มากสุดเนี่ย มีสองตัวนี้ครับ มีเจ้าลัทธิมารดำกับขนมปังคอมปานนะครับ จะมีสองตัว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตู้นี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวจะไปลงที่ อ่า รถอ่าดาร์คฟงดูนะครับ อ่าตะ เดี๋ยวเอาตามนี้ครับ ผมสุ่มได้ทั้งหมดสิบหกครั้งเนาะ ก็คือรวมลูกบาศก์สายรุ้งกับตั๋วสุ่มฟรีก็เป็นสิบหก เดี๋ยวผมจะสุ่มตู้นี้สิบครั้งนะครับ แล้วก็หกครั้งที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลงที่ดาร์คฟงดู อ่า เอาตามนี้ก็รวมแล้วทั้งหมดสิบหกครั้งนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย อ่ะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ จากทั้งหมดสิบ จากทั้งหมดสิบหกครั้งนะครับ สุ่มครั้งที่หนึ่ง อันนี้ใช้ตั๋วก่อนนะ ไป อ่า ถ้าไม่มีเชียร์ลีดเดอร์นี่ผมกดข้ามเลยครับ โอเค ครั้งแรกยังเกลือนะครับ อ่ะ ครั้งที่สอง อันนี้ใช้ลูกบาศก์ละ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห skin common ล้วนเลยครับ อ่ะ ต่อไปครั้งที่สามนะครับ ออกขนมปังคอมปานก็ยังดีนะ อืม อยากได้สัก skin หนึ่งครับ ในแผ่นเนี้ย โอเค ยังไม่ออกนะครับ ต่อไปครั้งที่สี่ โอเค ก็ยังไม่ออกนะครับ ต่อไปครั้งที่ห้า โอ้ ยังไม่ออกเลยฮะ สงสัยดวงผมน่าจะใช้หมดไปตั้งแต่แพทที่แล้วแน่เลย โอเค ครั้งที่หกครับ แม้กระทั่ง epic ยังไม่ออกนะ epic โอเค ไหนี่มีมีสิทธิ์ลุ้น epic ครับ โอ้โห ซ้ำผมว่าแล้ว คือยังต้องมาลุ้นต่อที่สองนะ ว่าจะได้ skin ใหม่เลยหรือเปล่าหรือว่าซ้ำนะฮะ สรุปผมว่าแล้วฮะ ซ้ำ โอเค ก็ยังไม่ออกนะ ต่อไปครั้งที่เจ็ดอ้าว ติดไฟครับ แสดงว่า super epic มา โอเค มาลุ้นครับ โอ้โห ซ้ำ ออกมันม่วงครับ โอ้โห epic ก็ออกแต่ก็ยังไม่ได้ครับ โอเค ยังไม่ออกนะ ต่อไปครั้งที่แปดโห อุตส่าห์ออกแล้วนะ super epic กับ epic คือออกคู่เลยครับ แต่ก็ซ้ำ แต่ก็ถือถือว่านับว่าเกลือเนาะ ถ้าถ้าสุ่มได้ซ้ำอ่ะอ่ะ ต่อไปตอนนี้เหลือการสุ่มอีกสองครั้งเนาะ ต่อไปครั้งที่เก้าครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมคงน่าจะแลกเลยครับ น่าจะแลกเลย โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะ ขนมปัง ได้ epic แล้วฮะ แต่ซ้ำ โอเค ยังไม่ออกนะครับ ครั้งสุดท้ายสำหรับตู้นี้นะ ครั้งที่สิบ ก่อนที่จะไปที่ดาร์คฟงดูนะ โอเค ผมว่าน่าจะได้แลกร้อยเปอร์เซ็นต์ละ สำหรับอ่า ทั้งสองตัวเนาะเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวน่าจะแลกทั้งสองตัวเลย โอเค ได้แลกแน่นอนนะครับ สรุปก็คือ ไม่ออกนะครับ แต่เสียดายคืออุตส่าห์ได้ epic กับ super epic เนาะแต่ได้ซ้ำนะครับ แต่ก็ยังไม่ออก อ่ะ เหลืออีกตู้หนึ่งเนาะเป็น Dark ฟงดูนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า Dark ฟงดูจะได้ปะนะ ก็จะเหลือการสุ่มอีก หกครั้งนะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะอีกหกครั้งนะครับ อ่ะ ครั้งที่สิบเอ็ด สำหรับตู้นี้นะ สำหรับ Dark ฟงดูอันนี้ไม่ได้ไม่อ่าไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ skin ที่ผมอยากได้ก็คือสองตัวเมื่อกี้นะครับ โอเค ยังไม่ออกนะครับ ต่อไปครั้งที่สิบสอง โอเค ยังนะฮะ ต่อไปครั้งที่สิบสามครับ อ่ะ ครั้งที่สิบสี่ รู้สึกแพทนี้อ่ารู้สึกในเดือนนี้ ดวงไม่ค่อยดีแล้วครับผม <laughs> เกลือรัวๆเลยครับ อ่ะครั้งที่สิบห้าเหลือสองครั้งสุดท้ายเนาะ เดือนนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลยฮะ เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีเดือนหน้าเนาะเดือนมีนานะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคสุดท้ายครับครั้งที่สิบหก หมดแล้วครับลูกบาศก์ โอเคน่าจะไม่ได้ละ อ่ะผมกดข้ามเลย อ่ะก็ หมดแล้วนะครับลูกบาศก์เหลือพันสองก็สุ่มไม่ได้แล้ว ก็เป็นอันสรุปคือเดือนนี้เกลือ <laughs> เกลือล้วนเลยครับแต่ก็เสียดายตู้นี่นะที่ ได้ super epic กับ epic แต่ดันสุ่มได้ซ้ำนะครับก็เลยไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแลกเลย ทั้งสองตัวนะครับก็ทั้ง เจ้าลัทธิมารดำกับขนมปังคอมปานนะครับ อ่ะเอาขนมปังคอมปานก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตอนวิ่งจริงเนาะเท่ากับว่าเจ้าลัทธิมารดำนี่ มี skin สอง skin แล้วนะ แต่ skin เนี้ยจะเป็น skin อ่าต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์เนาะ อ่าถ้าเป็นตู้นี้ อ่าใช่นะครับก็คือเพิ่มอัตราสุ่ม skin วันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นขนมปังคอมปานนะครับ อ่า buff skin นี้นะครับก็คือ เยลลี่ชิ้นส่วนรอยแยกห้าร้อยคะแนนแล้วก็เจ้าลัทธิมารดำจะเป็น อ่า เยลลี่พลังมังกรดำเจ็ดร้อยคะแนนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งจริงดูนะว่าเป็นไง สำหรับสอง skin นี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจาก ขนมปังคอมปานก่อน โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับความสามอ่าไม่ใช่ความสามารถดี skin นะครับ โอเค อ่ะยังเหลืออีก skin หนึ่งเนาะก็คือเจ้าลัทธิมารดำ นะครับ อ่าเดี๋ยวข้าม bonus time ไปเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสุ่มสกินในเดือนอ่ากุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับใน สุ่มสกินเดือนมีนาคมในเดือนหน้านะครับ ว่าจะมีสกินของตัวอะไรบ้างเนาะนะครับอ่ะ ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมา อ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ